มาทุกคนหาทางออก มาเลย
หาทางออกกันครับ
ระวังแถบด้วย
นี่ไง
ตามผมตามพี่อยู่นะ
มีบันได
อุ้ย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 
อุ้ยทางขึ้นทุกคน
ใครเจอทางออกก่อนชนะครับ ที่ยังอยู่ที่การเกิดอยู่เลย ครับ
โนแท็บโนแท็บไปได้ไปได้
เดี๋ยวค่อยแนะนำตัวตอนจบกันแหละ ทางอยู่ไหนวะ
เจอรูลับ
รูลับเจอรูลับเฮ้ยห้ามบอกกันนะห้ามบอกคนอื่นนะแบบไม่ให้คนอื่นงงไป
เฮ้ยเจอแล้วไปแล้ว
ไปดิ
อุ้ยหลอก
พี่รุ้ตาย
ไปไปไป
ยังอยู่ฐานเกิดอยู่เลยวะกิว กิวอยู่ฐานเกิดแบบพี่ปะ
เออเรากลับมาฐานเกิดอ่ะ
กลับมาฐานเกิดแล้วอ่ะ
ก็ใครเขียนว่าเลขสองก็คือไปด่านสองครับ
อ๋อ
โอ้
เลยตอนนี้
รูแถบ
ผมยังไม่เจอ
แข่งกันสนุกกว่า
แข่งกันเหรอ
ครั้งนี้ไปตายครั้งนี้ไปตายไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ทางไหนวะ
มันต้องมีทาง
พี่ต้องตามรายชื่อมันไป
พี่รุจ
พี่ตามรายชื่อมันไปดีกว่าทางไหนวะ
พี่รุจไม่เอาดิ
โอ้นี่ไงอู้เจอแล้ว ในกล่อง
เรายังไม่
แต่พี่ก็ตาย
เรายังไม่เจออะไรเลย
พี่เข้ามาในกล่องเว้ย
ยังไงอ่ะ
พี่ไม่บอกหรอก ทางเข้ามันต้องขึ้นอ่ะพี่บอกแค่ว่ามันต้องขึ้นบันไดมาครับ ขึ้นบันไดเสร็จมา
ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้มันกลับมาที่เดิม
อ่ะลองลองลองกระโดดดู
ตรงไหนต่อนี่ไง
เอาไอ้นี่กลับมากลับมันกลับมาทางเดิม
อันนี้ทางเดิม เลขสองคือทางเดิมนี่หว่า
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ย
ไปด่าเจ้าของแมป
โอ้กลับมาทางเดิมเฉยเลยอุตส่าห์มาเหมือนเฟี้ยว
อ๋อพี่รุจก็พี่รุจก็เจอใช่ไหมครับ
เอ้าเฮ้ยพี่ลงมาเฉยเลย
มันมันโยน
เฮ้ยพี่ลงมากับไอไอพัตเตอร์
สามแล้วคุณนาสาม
อ๋อลงไปแล้วก็ตาย
เฮ้ยสามแล้วเหรอ
ไม่ตาย
ก่อนเลย
ไปทางไหนพัตเตอร์
เจอด้านล่างแล้วบอสบอสบอสต้องวิ่งมาตรงริมริมริมขวา
กูต้องไปตายใช่ไหมเนี่ย
แล้วมันตกไปโดนน้ำแข็งแล้วมันก็ไม่มีทาง
มีครับมีมี
พี่ตกรูอะไรไม่รู้เมื่อกี้อาจจะเป็นรูเยิบ
รูเยอะ
เนี่ยพี่รุจใช่ใช่รูเยอะ
ตรงนี้เหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเจอวนเนีย
ตรงนี้เหรอ
รู
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไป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 หาอีกหาอีก
ทางไหนวะ
นี้
เฮ้ยผมเจอแล้ว
เอ้าพี่โดนวาร์ปเฉยเลยเฮ้ย
ด่านสามแล้วครับพี่
เฮ้ย
โอ้โหเอ้ายังไม่ถึงไหนยังไม่ถึงไหนเลย
อุ้ย
อ๋อ บอสบอสหลอกพี่นะ
อุ้ยไหลไปไหนวะเนี่ย
ไหลไปไหนอ่ะ
แบบเต็มเต็มเลยวะโถ
ไหลกลับมาที่เดิมแน่เลยว่ะ
ไหล
พี่อาร์ตหลังมาพี่อาร์ต
อ๋อ
เจอทางอ่ะครับน้อง
เฮ้ยตามพี่มาเหรอ
เจอทางแล้วจ้ะอันนี้สองของจริงผมไม่ได้ตามผมไม่ได้ตาม
ไม่ได้ตามนะ
ไม่นะผมเปล่าเปล่าผม
ไปตามพี่มาวะ พี่ไปด่านใหม่แล้ว
ผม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 
ทำไงต่อทำไงต่อเนี่ย
ทางไหนดีวะแยกคนละทางเลยเนาะโชคดีทุกคนโชคดีนะ
ขอไปด้วยดิ
ว่ากลับมาฐานเกิดแน่เลยว่ะเอ้าไม่ใช่ด่านสามไปแล้ว
สวยหรูสวยสวยหรู
ไหนวะ
ไฟอ่ะ
ผมรู้ทางไปแต่ว่ามันกระตุก
อ๋อนี่ไง
กระโดดไม่ผ่าน
รูเยิบ อ้าว อะไร แล้วอะไรอ่ะแล้วคืออะไรวะกิว กิวมั่ว อ๋อนี่ไงหน้าต่างหลอก
ไม่เป็นไรไม่ต้องมาตรงนี้ไม่เป็นไร
นี่หน้าต่างหลอกหน้าต่างหลอก โคตรเฟี้ยว
อุ้ย
ไม่ไปหรอก
โอ้ยจบแล้ว มันต้องขึ้นด้านบนก่อนไม่ใช่ด้านล่าง
บอลลองกับดัก <laughs> โอ้ยโอ้ยถอยถอย มันไม่มีอะไรเลยข้างในอ่ะไม่ต้องเข้ามามันหลอกไม่มีอะไรเลยอยากเข้ามาก็เข้ามาดิเข้ามาดิ <laughs> เข้ามาเดี๋ยวก็รู้ เข้าไปเข้าไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปล่อกับดัก
พี่ดูสเต็ปผมพี่ดูแล้วจำไปใช้
อ่าอ่า
ถอยถอย
อ่าอ่า
ไม่ผ่านอีกแล้ว
อ่า ด่านห้องสมุดอะทำไงวะกู respawn แล้วแม่ง
กระโดดไม่ผ่านเนี่ยตรงเนี้ย
อลูกาศตรงนั้นมันมีแต่กับดักอลูกาศไม่ต้องเข้าไป respawn เลย
โอ้ยไม่ผ่าน
พัตเตอร์พัตเตอร์ ด่านด่านห้องหนังสือไปทางไหนครับ
ด่านหนังสือผมจำไม่ได้ครับ
อ้าวชิบหาย
จบแล้ว
อ๋อพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วพี่เหมือนเห็นอะไร
มีแต่อะไรก็ไม่รู้
เนี่ยพี่ว่าตรงนี้แน่เลย
ตอนนี้
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูนี้แน่เลย อ๋อพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วบอสพี่ไปแล้ว อ๋อรูตรงกลางหนังสือเห็นยังเห็นยัง รูตรงกลางห้องหนังสือทุกคน
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ห้องหนังสือมันจะมีรูตรงกลางอยู่มามามา
กูอันนี้พี่ต้องลายตาแน่เลย
เย้ โอ้ยชิบหาย ด้านไหนวะเนี่ย What the fuck
กลางดูซ้ายดูขวาไม่ใช่
ดูตรง
เปิดดูห้อง
ลงท่อตรงกลางด่านสอง
เฮ้ยมีลูกโป่งไง
พัตเตอร์
อ๋อที่เขามีลูกโป่งให้ใช้อยู่
ห้องไหนไปแล้วเปิดห้องไหนยังไม่ได้ไป
ลูกโป่งหลอก <laughs> หลอกลูกโป่งด้วยฮะ ลูกโป่งอยู่ช่องสุดท้ายช่องสุดท้ายมีลูกโป่ง
พัตเตอร์ ไหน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  ไหนไหน
ห้องห้องฉันห้องตรงผมอ่ะ
มันมีอันเดียววะ
เราชื่ออะไรปัจเจตเหรอ
มันมีลูกโป่งอันเดียวอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงทางนี้ไง เฮ้ยพี่เจอทางแล้ว อ๋อนี่มันหลอกนี่หว่า
เฮ้ยมันกลับมาด่านเดิมมันกลับมาด่านเดิมอย่ามาไอ้
อย่ารอ checkpoint
มาด่านเดิม
วิ่งกันใหญ่เลยอ่ะ วิ่งกันใหญ่
ผมถลายไปไกล ผมถลายไปไกลเลย
พี่ว่าข้างบนนี้ เนี่ยไปทางอิดไลติ้งอ่ะอิดไลติ้งมันรอดไปแล้วเนี่ยคนเดียว
ไม่ใช่พี่จุ๊ดผมผมไปดูแล้วไม่มี
โอ้โหบอสไม่รอดว่ะบอสไม่รอด
ไม่ใช่เหรอโคตรยากเลยช่วยกันหาเลยกว่าอย่างเงี้ยต้องช่วยกันหาแล้วว่ะตอนแรกจะแข่งกัน นี่เหรอ
เออใช่ใช่
นี่เหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่ห้องนี้เหรอ
มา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 
นี่ผมด่านห้าแล้ว
โอ้จริงดิ
ลงรูไหนวะ
โอเครูนี้พี่รุจ
ใครดูดีจัดไปดิ
เฮ้ยด่านห้อง เฮ้ยประตูอะไร
เฮ้ยมา ด่านห้าแล้วด่านห้าแล้วด่านห้า
อันนั้นประตูหลอกครับ
เฮ้ยนี่ไง
ปีนขึ้นมา
นี่เข้าเข้าตรงกลางกล่องเหมือนเดิม
ตรงกลางตรงกลางกล่องทุกคนตรงกลางกล่อง ใครที่ยังไม่ผ่านนะบอกไปก่อนนี่เลขห้าครับ
นี่ไง
เลขห้าแล้ว
พี่เอาลูกโป่งมาแล้ว
พี่พี่พี่กิวรอดเหรอพี่กิวพี่กิวรอดเหรอ
นี่ไปไหนวะเนี่ย
ไปด่านไปชั้นสองลูก
อันนี้ไปไหนวะพี่ไม่ไปหรอกกลัว
ออกจากโลกออกจากโลกอะดิ
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
จริงเหรอ
<laughs>
พี่รู้เชื่อป่ะ
Nope. ไม่เชื่อกูไปแล้ว
ได้ได้
ไม่มีใครไปเลยอะ ทางไหนวะ อันนี้พี่เจอตั้งนานแล้วแต่พี่ไม่กล้าเข้าไป
เจอตั้งนานแล้ว
มันมีสองทาง อ่าอ่าไปก่อนปันเจ็ตไป เฮ้ยรอดูรอดู
หนูทดลอง
ปันเจ็ตปันเจ็ตไปไหนแล้วเอ้าเอ้าไอไอกิว <laughs> ไอกิวไม่มีเบรก
เฮ้ยไปด่านแรกไปด่านแรกปะวะ
ไอกิวไปไหนกิว อะไรนะ
ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยด่านหก
พอได้ปุ๊บลงรัวๆเลยว่ะ พี่รุจ
จริงเหรอ
ก่อนเลย
ไม่รู้อ่ะกูมีลูกโป่งกูอาจจะไม่ตายก็ได้
ได้ได้ได้
ได้เฉยเลย
มันเปลืองลงมาเลยเชื่อผม
เฮ้ยมันตายมันตาย
ไม่ผมมาด่านหกพี่รุจผมมาด่านหก
อ๋อ
นี่ด่าน
โอเค ด่านหกด่านหก
เย่
กูไม่เห็นมันทุกเดอะเอลอ่ะ
ทางนี้ทางนี้
มันรู้ได้ไงวะ มันเหมือนกันหมดเลย มันเหมือนกันหมดเลย อุ้ย
ไป
อุ้ย
ไป
ใจ ตกใจ
ไปไป
นี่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 
เออกระต่ายไปกระต่ายไปก่อน
<laughs>
สวย
อ่า
สวย
ดันดันเพื่อนดันเพื่อน
ขอบคุณมาก
ดันเพื่อนดันเพื่อนดันเพื่อน
เฮ้ยพี่รุดไป
ดันเพื่อน
พี่รุดไป
แล้ว
พี่รุดไป
ดันเพื่อน
เจ็ดห้าเจ็ดห้าก็ได้เออนั่นแหละ
ดันเพื่อน ดันเพื่อน
เฮ้ยอย่าดันอย่าดันผมทุกคนอย่าดันผม
มันเจ็ดสี่ชีวิตด้วยเยอะแล้ว
เฮ้ยต้องมีผู้เสียสละ
ผมเป็นผู้ใบไม้ทุกคน
จะเพิ่งรู้ว่าจะเพิ่งรู้
เอ อนั่นแหละ
โอ้สวย
ปิดประตูไว้เออ
สวยครับ ทางนี้หรือเปล่า
อ้าวอันนี้อันนี้เออเจอแล้วเจอแล้ว
เอาสวย
เข้าเรือ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เข้าเรือเรือ
นี่ผมว่า
เฮ้ย
ผมเดานะ
สวยว่ะทุกคน
เขาใต้
เฮ้ยกิว
ไม่
กิวอย่ากวน
ประตูซ้ายสุดอันนี้ประตูซ้ายสุด
ไอกิวอยากกวน
กิวอย่ากวน
ไอกิวไอ
เฮ้ยเจอบันไดแล้ว
กิว
ซ้ายสุดทุกคน
เออสวย
บันไดเจอบันได
โอเคทุกคนมาทุกคนมาซ้ายสุดซ้ายสุด
โอ้ยเจอทางแล้วครับ
ซ้ายสุด
แล้วอีก
น้องๆหนูๆ
กิวไม่เอาเด็กิว
แถบหมดเลยเหรอ
แม่ง
ตายหมดครับตายหมดเลยครับ
แถบหมด <laughs> ส่งน้องๆไปตาย
โอ้ครับ
<laughs>
โอ้ดีเรารอดพวกเรารอดพวกเรารอด
หมดแล้วอยู่ที่หก
ทุกคนอย่ามานะ
ดูดูดูพี่ดูพี่ซันนี่ว่ะ
ทุกคน ทุกคนอย่ามา
ซันนี่ยังไงก็ตายซันนี่มันกลับมาไม่ได้ซันนี่
ทุกคนอย่ามา
ไปตายเถอะ
<laughs>
เนี่ยลองเข้าไปดิฟิล์มฟิล์มไปดิ เออฟิล์มลองเข้าไป ฟิล์มเข้าไป เออ <laughs>
ไม่อันตราย
ไม่อันตรายไม่อันตราย
ผมเองผมเองผมเองไม่มีคนใจทุกคนเลยอะ
รอด
เอ้ย
รอด
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้แหละพี่ว่าอันนี้แหละ เออกลับทางเดิมไอเวน
พี่รุ้ผ่าน
อาจจะมีก็ได้
เฮ้ยพี่รุ้ทางนั้นเลยทางนั้นเลยพี่
เฮ้ยเจ็ดห้าผ่านไปแล้วเหรอไปน่ะเจ็ดห้าไปได้น่ะไปเถอะ
ผมเข้าหน้าต่างมาแล้ว
โอเค
โอ้ยไม่รอดว่ะ
มันต้องกระโดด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 
ไหนวะผมมา
อันนี้
ผมก็ตายเลย
อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันไหนวะ
ไม่ไม่ต้องต้องต้องกระโดดเอา
อันประตูสองประตูสองอันซ้ายสุดแล้วก็
อุ้ยอุ้ยไอ้
อ๋ออ๋อ
พี่รุ้ผมรู้ว่าพี่ทำได้
โอ้มันกระโดดไม่ขึ้นวะไอเวน
อ๋อโอเคโอเค เริ่มจับจุดได้แล้วจับจุดได้แล้ว
ไม่พี่ติด ติดหัวติด
ทำไงวะ
ตอนริมบล็อก
มั่วแล้ว
อ๋ออ๋อ
นี่ทำให้ดู
พี่งั้นแหละงั้นแหละ
โอ้ยเกือบ
<coughs>
เขาทำยังไงวะ
ยังจำ
แทนที่มึงจะทำให้มันง่ายกว่านี้
วิ่งมาเป็นสิบรอบจำทางไม่ได้อีก
โอ้โหยากว่ะโยไม่ต้องย่อหรอก <laughs> กิวไอ้กิวไม่มีทาง
ตาโคตรยากเลยพี่
ย่อ
ไอ้กิวไม่มีทาง
ไม่ รุดไป
กระโดดกระโดดสองรอบแล้วมันเด้ง
สู้ๆ
เนี่ย
พี่รุดไม่กระโดดอ่ะ
แม่งโคตรกาก
<laughs>
พี่กระโดดแล้วมันไม่กระโดดอะ spacebar พี่กากแน่เลยต้องซื้อคีย์บอร์ดใหม่ ทำไงอะทำไงนั่งก่อนแล้วกระโดดเหรอ
ทำไม
สี่ทำไมเสียงไก่ดัง
ใช่ครับ
ไม่พี่
กระโดดรุดกระโดดสองรอบครับพี่รุดกระโดดสองรอบ
น้องผมต้องวิ่งปีเลย
เออนั่นแหละ เสียงกด
กับพี่ฟังตั้งแต่
ครับ
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
คีย์บอร์ดกากว่ะแม่ง
เนี่ยพี่ผ่านแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาทำกลับมาทำให้ดูหน่อยกลับมาทำให้ดูหน่อย
หรือว่าแบบ
โชว์ให้
โลมัน
โชว์ให้พี่รุธครับ มันต้อง
ตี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 
รุดดูและป่าปื้ม
อ่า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 
ดูและป่าปื้ม
โอเค
อ่าอ่าอ่า
จงดูและปลาบปลื้ม
ไปเลย
จงดูและปลาบปลื้ม
เฮ้ยเจอแล้วดัน
แค่เนี้ย
อุ้ย
ดูและป่าปื้ม
พี่รุธอีกรอบ
เร็ว ผมผมผ่านนะ
เดี๋ยวพี่กระโดดให้ดู
ครับ
เดี๋ยวพี่กระโดดให้ดูน้องๆ
เยี่ยม
เกมนะทุกคนบ๊ายบาย
เฮ้ย กระโดดให้ดูอ่ะ
พี่พี่คอยดูนะพี่รุจ
เชื่อผม
อ่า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 กดอ่า
พี่พูดใช่ใช่ใช่ลงลงมาชั้นล่างตรงไหน
อ่าอ่า กดที่โหมดไก่
กดอีโมดไก่จริงๆพี่ คลิก คลิก
What
เนี่ยพี่
ทำไมต้องอีโมเนี่ยพี่รุธ
อุ้ยอุ้ยพี่ผมเกิดผ่านแล้ว
ลิงไม่ผ่านเนี่ย
ไม่ผ่านอ่ะ โอ้
เฮ้ยไม่ต้องทำอีโมดนะครับ
ย
พี่มา
ไอ้เหี้ย
พี่รุธ
อะไรพี่
อีโมด
ผมก็ spacebar กูกากให้เลย
อีโมดไม่ช่วย
ไอ
ดู
ผ่านไหมเนี่ย
ดูแลจำนะดูแลจำ
ยังไม่ไปนอนกันอีกเหรอ
โอเคพี่รุธดูดีๆ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่รุธพี่รุธ
นี่เหี้ยติดหัว
เย้
กูเห็นมันทำทำไมมันเหมือนง่ายวะ
Nope.
แม่งบอกว่าไอ้ไอ้ขวาสุดแม่งไปกูไปทีเดียวแตกเลย
นี่ฟิล์มผ่าน
โชว์ว่ะ
โอเคกิว
มาแล้ว วู้ฮู้
รอก่อนรอก่อน
กว่าจะผ่านกว่าจะผ่าน
รอผมก่อน
วู้ฮู้
ผมกำลังไปแป๊บนึง
กิวกะโชว์อ่ะกิวกะโชว์
เอาเหี้ย โอ้ โอ้
อุตส่าห์ผ่านแล้วแท้ๆพี่รุธโอ้จบแล้ว
หรอกเพราะมันมันมันกระโดดตรงปลายเลย
เขาก็โดดช่วงปลายแล้ว speed เอ้ยพี่รุธพี่รุธสวย
Easy easy
แล้วออกไป
ไอ้นี่มันหลับแล้วกูว่า
ออกไป
ไอ เอฟ จีเอ็กซ์
แล้วก็ไม่ออก เออสวย
ไปแล้วฮะ ไปแล้วไป save ก่อน
เออมา save ก่อนพี่
เย่เป็นชั่วโมงกว่าจะผ่าน
ไม่ได้เดี๋ยวตาย
save ก่อนอ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไปทางปกคลิปไปทางปกคลิป
ที่กำแพงเหรอ
อ๋อ อ๋อ
ก็ขอบคุณดีมาก
เจพี่รุธสู้ๆ
ยังไม่ได้นอน
จะประคองพี่รุธไปถึงพี่รุธ พี่รุธอย่าสิ
พี่ที่นี่ครับ บอกถ้าผมชนะจะให้สองร้อยวีบัค
พี่รุธ โอ้โห
วู้ฮู้ easy ว่าไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่ผมเหรอ
มัน
แท็บพี่แท็บตรงเนี้ย
ยังไง
เฮ้ยนี่เหรอ
รอก่อนรอแท็บก่อน
เฮ้ยพี่เจอ checkpoint
นี่เปล่านี่เปล่า
อันเดิมนี่
ใช่ใช่ใช่ผม
ไอเวน ที่เดิมไอเวน
เรากลับมาที่เดิมครับผม ทางนี้เหรอครับ อ๋อต้องขึ้นโคมไฟใช่ป่ะ
ทางทางทาง ทางพี่รุดอ่ะ
คือไฟใช่ป่ะ
ใช่เหรอวะ
โอเคโอเค
โอ้ตรงนี้เหรอ
ทุกคนทีละคนทีละคนอย่าเพิ่ง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงรูรูเยิบ love you
Love you I love you
อันนี้ขอ
ไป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 ฟิล์มฟิล์มไป
นี่ไหนรู้เยอะว่ะไหนรู้เยอะ
นี่ไงรูเยอะมาแล้วรูเยอะ
โอ้ถอยดิถอยหน่อยถอยหน่อย
เฮ้ยมันมีน้ำแข็งอ่ะ เฮ้ยนี่ไง
ใต้บันไดเฮ้ยนี่นี่ใต้บันไดใต้บันได
เอ้า ไอ้กระโดดได้ไงวะ
ติดอ่ะ
จะตายออกมาก่อนดี
โอเคมาแล้ว
อะไร เฮ้ยเจอแล้วไปแล้ว เฮ้ยออกมาแล้วด่านเก้าแล้ว มาตามมาตามถังเรื่อยๆมาตามถังเรื่อยๆครับนี่ มาเข้ามาแล้วซันนี่ซันนี่ ถ้าลงมาแล้วจะเจอนักดนตรีอยู่ จะมีนักดนตรีแบบ
เจอ
วงบอยแบนด์สุดหล่อ
เอ๊
เฮ้ยมันมีทางแยกว่ะ
เออพี่
เฮ้ยติดกัน
ที่จะหลงทางแล้วเนี่ย เฮ้ย
ข้างๆพี่มันจะมีแจ้งให้
ไงพี่รุจ
พี่พี่ดูลูกศร
อ๋อ
ศรพี่ดูลูกศร
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นนักดนตรีหล่อๆตรงเนี้ย
แต่งสองสวยไม่สวย
เฮ้ยมันเบียดอ่ะไอ้กากเบียดเกิน
เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
พี่ผมชนะแล้ว
อ๋อนี่ไงรันแพดไปเรื่อย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ไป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 เดี๋ยวขวาเออนั่นเลยไปไปตรงไป
นี่เหรอ ไม่มี
เอ้ย
ตรงนั้นแพทแพทตรง checkpoint จะมีนะ
ๆ yes
ขึ้นไม่ได้มันสูงพัตเตอร์
yes yes easy
เขาพ่นสเปรย์ให้เราโอเค
easy easy วู้ฮู้ easy
นอนแพด
แถบมันไม่ทำงาน
ลงไปลงไปลงไปผิดทางแล้วขึ้นผิดทาง
แถบมันไม่ทำงาน
แล้วผิดทางเร็วๆลงมาลงมา
เอาเหรอลงไปเหรอ
โอ้ย พี่เดิน
แต่แท็บนี้ทำงาน แต่แท็บนี้ทำงานผมไม่เข้าใจ
ทางนี้
โอเคครับ
โอ้ ผมติดอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยอะ
มีสเปรย์ตรงนี้ครับพี่รถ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 
อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอาขวานไปฟันมันเปล่ามันนักเลงว่ะเฮ้ยเอาวะ โอ้ยมันมันเป็นอมตะนี่ว่ะปล่อยมันปล่อยมัน เฮ้ยเฮ้ยซันนี่ฆ่าได้ไอ้ซันนี่ฆ่ามันทิ้งแล้วยังโหด ซันนี่ฆ่าบอท นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตามพี่มาน้องๆหนูๆนี่
จี จี มันขึ้น จี จี แล้วอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปไปต่อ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 ไปไปต่อกับแบงค์ฮับอ่ะ
เย้
มาถึงขนาดนี้แล้วพี่รุจ เราต้องไปต่อไหม
ต้องไปแล้วอย่างเงี้ยไปไปทุกคนไป ฟิล์มสู้ๆไปทุกคนตามมา ทุกคนมา
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ปันเจ็ดปันเจ็ด
จะมีรับทางนะนั่นน่ะขึ้นมา
ไปเลยพี่
ตามมาทุกคน
ตามมาแล้วครับ
เป็นสเปซเตอร์
โอเคผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
เฮ้ยใครอยากฝากช่องอะไรมามาพูดมา อ่าคนแรกพูดอ่ะ
ฝากกดติดตามช่องเวทซันก็จะแปดด้วยดูจะเป็นเวต้าร่างยูรูปปกไลค์ซับสไครต์ผมไปบ้าง
ฝากกดติดตามช่องยัปปี้ เอ็กดี ด้วยครับเดี๋ยวไปคอมเมนต์ใต้คลิปพี่รุจครับ
โอเคตามชื่อเลยนะยัปปี้
อย่าลืมติดตามช่องปันเจนะฮะคลิป
เฮ้ยอย่าแซงอย่าแซง
ปันเจสนะฮะโอเค
ฝากเพจติมแคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ติมแคน
ใครอยากเข้า clan inbox ผ่านเพจเลยครับ
เป็นช่องเล็กๆนะครับเป็นรูปลามาชื่อซันนี่ซันก้าครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ให้ มากครับผม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ติมแคนด้วยครับใครอยากเก่งขึ้นก็เข้าแคนเลยนะครับ
สองรอบแล้ว วิธีร่วมสนุกกับพี่ Wake Up Ruj ง่ายๆนะครับเข้าไปที่ Facebook นะกดไลค์ FANPAGE Wake Up Ruj นะครับดูไลฟ์บ่อยๆจนกว่าจะเป็นแฟนตัวยงนะครับพิมพ์ชื่อของเราไปแล้วพี่รุจจะรับ add นะครับจากนั้นจอยให้ทันเมื่อมีโอกาสเมื่อพี่รุจจะจัดกิจกรรมนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณน้องๆที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับบ๊ายบายฝันดี